ตัวตาปะตักโจกระดิ้งโอ้ตาปะตักก็แค่ตัวตาเต่าเนาะ แค่กันนอนแต่ดึงที่ดึง
โอเคต่อไปตักก็แทนตาเต้าเอาไปฮะ
ก็นั่นน่ะแต่เราคิดดึง
การสวดมนต์ก็ต้อง บืนจีบดงบีดงบี แล้วก็ได้ หมดโจละบืนลาย ไม่มีใครที่มาบวชปุ๊บ ก็จะได้ปั๊บเลยหรอกมนต์ เป็นคำบาลี ที่พระพุทธเจ้าเรา อธิบายธรรมต่างๆ ฮะ
พิดิ่งบืนพาหุงตาหัน
ก็นอตื่นพงสมะสหัสแล้วก็นอตื่น
สมพินิมิตสาวุทันตังกิริเมขลังอุทิตโคระสเสนะมารัง กันเซียนนังเซอร์อ่านลักเนอะ แต่พิเสียพิดิ่ง
เสียหนังสือกินโยฮะช่วงแรกๆก็ได้เขาก็ได้บืนเลย
สนิก็มาเนาะมาไม่บืน
ไม่ก็มากับบืนเฮ้ยบทธรรมะกูจะไงสวดมนต์กูจะไง เมื่อก็มากับ บืนอิงไอ้เฮกรอออนทำให้ตั้งใจ ในขณะไม่ให้ทำวัดไม่ให้ตั้งกสมาธิ แต่กดความตั้งใจ บอกความตั้งใจปุ๊บ ใจไม่ให้จดจ่อกลัวกับสิ่งที่ไม่ให้สวดมนต์ ใจไม่ให้จดจ่อกลัวกับสิ่งที่ไม่ให้ว่อกะ ไอ้ก็จึงบื้นไหวได้หมน สิ่งแรกคือ สร้างความพอใจสอนโยง สร้างความพอใจในการทำวัด ว่าไม่ให้ทำวัดทำด้วยความไม่พอใจนั่นนะ สวดมนต์ด้วยความไม่พอใจพอจีก็อุ้ยมันกับเบบ มุกับ อันแน่ นอนกยาเนาะมุกระดะห้อย มุ ดะมุห้อยดะมัดห้อยพอจีด้วยความทุกข์ ไอ้เกิดความพอใจอีกนะแก ในสร้างคือการทำวัดทำด้วยความเต็มใจด้วยความพอใจเขาเรียกว่ามีฉันทะ มีฉันทะคือความพอใจในสิ่งที่มาให้ทำ แล้วก็เมื่อเกิดฉันทะแล้วก็ต้องมีความอะไร ก็นอ ความพยายาม
ความพยายาม
ความพยายามคือก็นอวิริยะ วิริยะคือความเพียรพยายาม เมื่อมีเกิดความพยายามในสิ่งที่มาให้ว่า ฉันทะวิริยะจิตตะ จิตตะก็น่าคือเอาใจใส่ความเอาใจใส่ในสิ่งที่มาให้ว่า สิ่งที่มาให้สวดก็แอบหอมไส้หน่อยไปนะเก้ แอบหอมไส้ที่มาให้
เราไอ้สนิก็มาไอ้กินดินกินมาบ้าง
ไอ้ก็ดิ่ง
ปีกี่พรรษา
ไม่เป็นซากว่า
ไอ้กินดินห้องเนอะบอก
ดิ่งเอ้ยดิ่งเอ้ย
โอ้ยเสียงนะ
เดี๋ยวโยงหน้าตัว แม่โยง